ในรอบร้อยกว่าปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่ฟุตบอลได้ถือกำเนิดขึ้นครับมีนักเตะเพียงแค่ สิบห้า คนบนโลกใบนี้เท่านั้นครับที่มีค่าตัวแพงกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรขึ้นไปครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูว่าทั้ง สิบห้า คนนี้นะครับจะมีใครกันบ้างก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนแล้วกันนะครับส่งหัวใจมาให้ด้วยแล้วทายกันมาดูครับว่า สิบห้า คนคุณคิดว่ามีใครกันบ้างทายกันมาดูครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยครับนักเตะคนแรกที่มีค่าตัวเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรขึ้นไปครับนั่นก็คือคนนี้แหละครับแกเร็ธเบลครับตอนนั้นย้ายจากสเปอร์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสาม ครับค่าตัว หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านยูโรครับคนแรกครับ จากนั้นมาครับอีก สาม ปีให้หลังนะครับในปี สองพันสิบหก ปอป็อกบานะครับก็กลายเป็นนักเตะคนที่สองที่มีค่าตัวเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับตอนนั้นย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่อย่างไรก็ตามดีลนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับ และในปีถัดมาครับในปี สองพันสิบเจ็ด นี่คือสถิติโลกที่ยังไม่มีใครสามารถทำลายลงได้ครับเนย์มาร์จูเนียร์ครับตอนนั้นย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับเปแอสเชครับในปี สองพันสิบเจ็ด ค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรครับตอนนี้นี่ถือว่าเป็นค่าตัวที่มีสถิติแพงที่สุดบนโลกใบนี้ครับยังไม่มีใครสามารถทำลายลงได้ครับโคตรแพงครับดีลนี้ของเนย์มาร์จูเนียร์ คนที่สี่นะครับก็คือเกิดขึ้นในปีเดียวกันเลยนะครับหลังจากที่เนย์มาร์จูเนียร์ย้ายไปอยู่กับทางฝั่งของเปแอสเชครับนั่นเลยทำให้บาร์เซโลนาต้องหาซื้อกองหน้าคนใหม่มาแทนที่ของเนย์มาร์จูเนียร์และพวกเขาก็ไปซื้ออุสมันเดมเบเล่นะครับมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยราคานะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านยูโรครับโคตรแพงเลยครับสำหรับดีลของอุสมันเดมเบเล่ซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กดาวรุ่งอยู่ครับ และนักเตะคนที่ห้านะครับที่มีค่าตัวเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรขึ้นไปนั่นก็คือฟิลิเป้คูตินโญ่ครับตอนนั้นย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับในปี สองพันสิบแปด ค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโรครับแต่ดีลนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันแหละครับ ส่วนคนที่หกนะครับนั่นก็คือคนนี้นะครับตอนนั้นยังหนุ่มแน่นอยู่เลยนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับยังเป็นเด็กดาวรุ่งในเวลานั้นครับย้ายจากโมนาโกไปอยู่กับเปแอสเชครับปี สองพันสิบแปด ค่าตัวครับโคตรมหาแพงครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดอันดับที่สองของโลกตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติของเอ็มบัปเป้อันดับสองลงได้ครับ และคนที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดไอดอลของคิเลียนเอ็มบัปเป้เลยครับในปี สองพันสิบแปด เขาหมดความท้าทายกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับหลังจากที่สร้างตำนานไว้อย่างยิ่งใหญ่กับเรอัลมาดริดครับตอนนั้นหมดความท้าทายแล้วก็รู้สึกว่ามาดริดนี่ไม่ให้เกียรติสัญญาฉบับใหม่กับเขาด้วยครับเขาเลยตัดสินใจย้ายออกจากเรอัลมาดริดไปอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด ค่าตัวในเวลานั้นครับย้ายทีมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโรครับ ส่วนเอแดงอาซาครับนี่คือนักเตะคนที่แปดนะครับที่มีค่าตัวเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับดีลนี้นะครับเกิดขึ้นจากหลังที่จากคริสเตียโนโรนัลโดย้ายจากมาดริดไปอยู่กับยูเวนตุสครับนั่นเลยทำให้มาดริดต้องหาตัวตายตัวแทนและตอนนั้นเอแดงอาซานี่กำลังท็อปฟอร์มกับเชลซีด้วยครับย้ายไปปี สองพันสิบเก้า ครับย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านยูโรแต่อย่างไรก็ตามนะครับเอแดงอาซาก็เล่นไม่คุ้มค่าตัวเลยครับผลงานนี่ถือว่าย่ำแย่มากๆกับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ก็ยกเลิกสัญญากับมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สถานะเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์นะครับ มาถึงคนที่เก้านะครับยังอยู่ในลาลิก้าสเปนครับชาเฟลิกครับตอนนั้นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับเป็นอนาคตของทีมชาติโปรตุเกสย้ายจากเบนฟิก้าครับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบเก้า ค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านยูโรครับแพงมากสำหรับดีลนี้ครับ ส่วนคนที่สิบครับเป็นอองตวนกรีซมันนะครับหลังจากที่ทางแอตเลติโกมาดริดได้ตัวชาวเฟลิกมาจากเบนฟิก้านะครับนั่นเลยทำให้พวกเขาต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมไปแล้วหวยไปออกที่อองตวนกรีซมันครับปล่อยทางอองตวนกรีซมันครับให้กับบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบเก้า ขายได้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอองตวนกรีซแมนในสีเสื้อของบาร์เซโลนาไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ครับ มาถึงคนที่ สิบเอ็ด นะครับนั่นคือนักเตะอย่างแจ็คกรีลิชครับคนนี้นะครับเป็นไงหน้าตาโคตรเท่ผมโคตรชอบเลยครับตอนย้ายจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับแมนซิตี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับตอนนั้นค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรครับตอนนั้นก็กลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับแล้วก็แจ็คกรีลิชก็ถือว่าเล่นได้คุ้มค่าตัวฤดูกาลที่ผ่านมาก็พาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จด้วยแหละครับส่วนคนที่ สิบสอง ครับอยู่ในช่วงซัมเมอร์เดียวกันเลยนะครับกับดีลของทางฝั่งแจ็คกรีลิชครับโรเมลูลูกากูครับย้ายจากอินเตอร์มิลานตอนนั้นนี่กำลัง top form กับอินเตอร์ครับย้ายไปอยู่กับเชลซีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับค่าตัว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านยูโรตอนนั้นมาด้วยการแบกความหวังว่าจะเป็นกองหน้าที่ผลิตสกอร์กับเชลซีได้เป็นกอบเป็นกำครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดแล้วครับมีปัญหากับสโมสรและแฟนเชลซีหลายๆคนก็โหวตว่านี่คือดีลที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์การซื้อขายของเชลซีเลยก็ว่าได้ครับ มาถึงนักเตะคนที่ สิบสาม นะครับดีลนี้ก็เกิดกับเชลซีอีกแล้วนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับเชลซีในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรครับแต่อย่างไรก็ตามดีลนี้ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจมากๆครับเพราะเอนโซเฟอร์นันเดสเพิ่งคว้าแชมป์โลกมากับทีมชาติอาร์เจนตินาถึงแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับผลงานของเชลซีอาจจะไม่ดีแต่ผลงานส่วนตัวกับเอนโซกับเชลซีถือว่าเล่นได้ดูดีมีอนาคตเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวความหวังของเชลซีในอนาคตที่จะถึงนี้ครับ มาถึงคนที่ สิบสี่ นะครับจู๊ดเบลลิงแฮมครับดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษดาวรุ่งฝีเท้าดีอนาคตไกลนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในช่วงซัมเมอร์ครับดอร์ทมุนด์ครับปล่อยไปให้กับเรอัลมาดริดครับค่าตัว หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรแล้วดีลนี้ครับผมเชื่อว่าในอนาคตที่จะถึงนี้จู๊ดเบลลิงแฮมจะกลายเป็นกองกลางเบอร์ต้นๆของโลกอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีเท้าพละกำลังรูปร่างร่างกายการอ่านเกมทุกอย่าง perfect มากๆสำหรับมิดฟิลด์คนนี้ครับยังไงก็เชื่อมั่นว่าดีลนี้มาดริดประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายที่นักเตะคนล่าสุดเลยครับที่มีค่าตัวเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรขึ้นไปครับนั่นก็คือดีแคลนไรซ์ครับเป็นนักเตะคนที่ สิบห้า ครับย้ายจากเวสต์แฮมไปอยู่กับอาร์เซนอลครับค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ล้านยูโรครับว่ากันว่าดีลนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่อาร์เซนอลซื้อไปแล้วจะคุ้มค่ามากๆครับก็ต้องรอดูครับว่าผลงานของทางดีแคลนไรซ์กับอาร์เซนอลนี่จะเป็นอย่างไรครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สิบห้า นักเตะที่มีค่าตัวเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรขึ้นไปครับมีเพียงแค่ สิบห้า คนบนโลกใบนี้เท่านั้นครับ สนับสนุนคลิปโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย หรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทั้ง สิบห้า นักเตะครับคิดว่าดีลไหนประสบความสำเร็จคิดว่าดีลไหนยอดแย่นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ